สวัสดีครับในวันนี้นะครับเรามาอยู่กับ map ห้ามปลุก Brainrot map อะไร map ห้ามปลุก Brainrot สงสัยใช่ไหมสงสัยอะดิผมก็สงสัยเหมือนกัน คือทำไมต้องห้ามปลุกด้วยหุยอ๋อ ใช่ไหมใช่ไหมคือถ้าเกิดผมหยิบมันจะหยิบมาลองหยิบ นั่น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  เฮ้ยถ้าเกิดผมหยิบไปอย่างเงี้ยมันจะทำไงมันจะทำไงมันจะทำอะไรมันจะทำอะไรไหม ผมหยิบมาอย่างงี้แล้วมันจะตีผมเหรอไม่ไม่มั้งไม่มั้งอย่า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  ผมกำลังไปผมกำลังไปผมกำลังไปแบบช้าๆผมกำลังหยิบตัว mythic มาเลยนะครับเวลแรกโคตรตึงโคตรอันตรายโคตรเท่โคตรจะเดือดโคตรจะบ้าควายมันมาแล้วมันมาแล้ว5 4 3 2 yes sir ตัวแรกผมได้เป็นตัว mythic มานะครับทุกคนว้าวแล้วทำไมไอ้พวกนี้ไม่เห็นทำอะไรผมเลยทำไมอ่ะคือมันกลัวผมหรือเปล่าวะลอง ผมหยิบมานะครับอ๋อยิ่งถ้าเกิดเป็นอ๋อ ก็คือยิ่งระดับความ rare สูงเท่าไหร่เราก็ยิ่งขโมยยากเท่านั้นเว้ยทุกคน อู้อัปเกรดได้ด้วยเยี่ยมเยี่ยมอัปเกรดแล้วก็ซื้ออันนี้ได้นะครับซื้อไปทำไมวะซื้ออ๋อเพิ่ม speed เหรอเอามาซื้อเพิ่ม speed มาเดี๋ยวรอบนี้เราไปขโมยตัวเก่งๆเลยดีกว่า ตัวเก่งๆก็ต้องตัว mythic ปะวะเอ้ยนี่ legend เหรอ ว้ายว้ายอะไรอะไรอะไรเฮ้ยผมอยู่นิ่งๆอะผมอยู่นิ่งๆอะอย่าดิเอ้ยๆๆทำไมเขาถึงไม่ทำอะไรผมเลยวะคือเฮ้ยทำไมเหลืออีก3 2 1อะมันคืออะไรอะ0แล้ว0แล้วมันนับถึง0แล้วมันแปลว่าอะไรอะมันขโมยของเพื่อนได้เปล่าเนี่ยคือไอ้หนุ่มคนนั้นไปยืนบ้านผมทำไม ขโมยของเพื่อนไม่ได้นะโอเคขโมยไม่ได้เฮ้ยคือผมเข้ามาผมเก่งเลยเว้ยคือ <chuckles> ดีจังวะอาๆอัป Brainrot อัป Brainrot ยิ่งอัปยิ่งให้เงินเยอะนะครับอันนี้ว้าวผมอัปแต่ตัวนี้เลยดีกว่าอัปแต่ตัว Saturno Saturno เป็นวัวดาวเสาร์นะครับอัปตัวนี้ดีกว่า อุ๊ยๆๆๆหยิบมาแล้วหยิบมาแล้วหยิบมาแล้ว <laughs> ชูมือเปิบชูมือเปิบ ทำไมมันมีแต่คนมาเล็งบ้านผมอะบ้านผมมันตัวหายากเหรออันนี้มันหายากเหรอเพื่อนอันเนี้ยอัปแต่วัวดาวเสาร์นะครับวัวดาวเสาร์เราเก่งมากนะครับอัปอันนี้ด้วยตัว Legendary ด้วยเรามาซื้อนี่เพิ่มหน่อยดีกว่าซื้อ นี่สปริงไม่เห็นสปริงมันจะช่วยตอนเราอุ้มไอ้พวกนี้เลยอุ้ม Brainrot เลยอะ ผมลองไปหาตัวแพงๆดิตัว Legend อะไรเงี้ยหยิบมาหยิบมาเนี่ยอะ ว้าย อะไรอะไร หุยๆๆๆเขาโอ๊ยโชอย่าวิ่งมาทางนี้เพื่อนไปทางอื่นไม่ๆอย่าวิ่งมาทางนี้ ไม่อย่าอย่าวิ่งมาทางนี้อย่าวิ่งมาทางนี้ โอเคๆๆๆโอเคๆอย่าๆๆโอ้ๆๆๆๆว้า ตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ยเป็นเล่นไปโอ้ให้วิละหมื่นแล้วตัวนี้ตัว mythic ของเราโคตรจะแบกตั้งแต่ผมเล่นมาผมยังไม่โดนเลยเนี่ยอ้าว ผมยังไม่เห็นจะโดนตีสักทีเลยเฮ้ยๆมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวผมรอนะครับเขาต้อง drop แน่เลยเขาต้อง drop ทิ้งไว้ไอ้ตัวเนี้ยต้อง drop ทิ้งไว้แน่ๆผมรอชุบมือเปิบรอชุบโอ้โฮ จะขโมยตัวนี้นะ โอ้โอ้ตัว mythic ตัว mythic ไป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 แล้วไปแล้วไปแล้วตัว mythic ตัวที่สองของเราโอ้โหตัวนี้รู้สึกจะเป็นตัวหายากด้วยนะ เป็น Diamond Angelino Bastarito นะฮะเฮ้ยเฮ้ยเขาจะตีเราไหมวะผมกลัวจังเลยอย่าอย่าอย่าล่อมาทางนี้ดิอย่าล่อมาทางนี้ดิโอ้โห โอ้โหเร็วเร็วรีบเดิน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 เฮ้ยเฮ้ยไอตัวนี้รอแน่เลยไอตัวนี้มันรอผมปล่อยเว้ยฮู้ฮู้ฮู้เฮ้ยเฮ้ยอย่าล่อมาทางนี้อย่าล่อมาทางนี้ <laughs> เฮ้ยนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวไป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  โอ้ <laughs> ได้เฉยนะครับผมได้ตัว mythic อีกตัวหนึ่งมาโอ้โห <laughs> ว้าว โคตรเท่เลยโคตรเท่เลยเฮ้ย pick up ได้ด้วยนะเนี่ย pick up pick up มาวางไว้ตรงนี้ดีกว่า แล้วก็เนี่ย pick up มา pick up มาวางไว้ข้างๆตัว mythic โอ้โหดูดิ บ้านเรามี mythic 2ตัวแล้วนะครับ ค่อนข้างที่จะรวยมาก อัพแต่ mythic ไว้บ้านเราอัพแต่ mythic ไว้ โอ้โห mythic ตัวนี้ให้วิละหมื่นโอ้โหผมรวยมากเลยทุกคนแบบผมโคตรรวยอะเดี๋ยวผมลองไปวิ่งดูดิ มันไม่เห็นจะมันจะไล่ผมเลยเว้ยไอ้พวกเนี้ยเดี๋ยวลองเดิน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 ดูนะครับ มันเผื่อจะมีตัวมาไล่เรานะฮะ มันจะไล่ผมอะอู้อู้ไอ้ตัวนี้ตัว rainbow ไม่เอาไม่เอาไม่เอา มันก็ไม่เห็นจะไล่เนี่ยมันก็น่ารักดีเนี่ย มันก็นอนน่ารักดีพวกนี้ เอาสมมติผมหยิบตัวนี้อะหยิบตัวนี้อะลองหยิบดูนะ ไปแล้วไปแล้วอะไรไม่รู้อะอะไรไม่รู้ พอมันลุกขึ้นแล้วมันน่ากลัวจังเลย ไปดีกว่า <laughs> หยิบเสร็จแล้วลุกขึ้นเลยโอ้โฮให้วิละ100,000แล้ว เงินล้านนี่หาไม่ยากแล้วนะครับบ้านเราตอนนี้ทำไมนายถึงไม่จับเราเลยวะผมจะลองหยิบมา ตีพี่ ตีพี่ ฟาดผมสักทีดิไหนลองฟาดผมสักทีเร็วๆๆไอ้เหล่าๆ Brainrot อะมาฟาดพี่หน่อยดิเอาหน่อยดิเนี่ย Brainrot เหมือนเขาไม่สนใจผมเลยเว้ยทำไมเขาไม่สนใจผมวะแบบนี้ผมก็ขโมยฟรีนะเออขโมยฟรีจริงด้วยโอ๊ยง่ายจังขโมยง่ายมากหรือมันเป็นแบบว่าแบบมันเห็นผมใส่เสื้อสวยว่ามันก็เลยไม่ไล่ผมเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ผมเปล่าเนี่ยอันนี้ผมเปล่าเนี่ยใช่ผมเปล่าเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เนี่ยไม่ว่าผมจะหยิบตัวดีแค่ไหนมันก็ไม่ไล่ผมเว้ย <laughs> เฮ้ยแจ๋วๆๆแบบนี้ผมก็คือหยิบเดินชิลนะเอาตรงๆนะ มันไม่น่าจะทำนั่นน่ะคือตะกี้ถ้าเกิดมันเดินมาอีกหน่อยนี่มันตีผมนะแต่มันหลับก่อนเว้ยมันเห็นผมวิ่งเร็วมั้งเนี่ย <laughs> ตัว Legend มาอีกแล้วเนี่ย มันไม่ไล่ผมจริงมันไม่ไล่ผมจริง ไม่ว่าผมจะทำอะไรก็ตามผมจะถูกมองข้ามเสมอ นี่ไงได้มาแล้วโอ้โฮ Legendary กับ Mythic เต็มบ้านแล้วครับตอนนี้โอ้โฮอ๋อ ก็คือถ้าเกิดเป็นตัวใกล้ๆ Brainrot เนี่ยมันจะเป็นการปลุก Brainrot ขึ้นมาเว้ย เนี่ยๆๆเห็นไหมๆปลุกแล้วปลุกแล้วอย่างงี้นี่เองเราต้องอย่าไปหยิบตัวที่อยู่ใกล้ๆ Brainrot เว้ยเดี๋ยวมันจะตื่นมาตีเห็นไหม โอ้ตัว Mythic อีกแล้วตัว Mythic อีกแล้วเอามาดิครับตัว Mythic อย่างงี้ เนี่ย ขโมยชิลเลยครับผมขโมยชิลเลยครับผม เหมือนมันจะมาหาผมเหมือนมันจะเดินมาหาผมไม่ใช่นะครับเหมือนมันจะอะปะจะอะปะอะจะโอ้โอเครอดโอ้โฮโอ้ ได้อีกแล้วได้อีกตัวแล้วเนี่ย <laughs> Mythic อยู่นี่ Mythic อยู่นี่แพงๆตัวนี้แพงตัวนี้แพง แย่แล้วแย่แล้วเพื่อนเอ้ยอย่าหยิบไปเพื่อนวางเถอะเพื่อนตายอันตรายอันตรายเพื่อน โอ้โหมาเพื่อนเดี๋ยวกูจัดให้เดี๋ยวจัดให้จัดให้มาแล้ว mythic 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 แบบ มันไม่ไล่ผมจริงนะเนี่ยเอา <chuckles> เพื่อนกูหยิบ mythic <chuckles> กูหยิบ mythic ง่ายมากอะมัน ตั้งแต่เล่นมาผมยังไม่เคยโดนมันไล่เลยเนี่ยทำไมวะ เฮ้ยหรือมันจะไล่ผมแล้วมันมองผมแล้วนะแต่มันไม่เอาเว้ย <chuckles> มันไม่ไล่ผมจริงไม่ว่าจะทำไงก็ตาม yes จ้า ได้ ผมว่าผมจะแบ่งปันเพื่อนเขาหน่อยครับ เอาไปเอาไปเอาไปไปนี่เอานี่เอานี่ไปเอานี่เอาไป เฮ้ยโอ๊ยเอาตัวนี้ไปไอ้หนุ่มคนนี้นี่ เอาไปเพื่อนเอาไป ให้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  อืมตายเอาแล้วส้มหายไปไหนเนี่ยเอาส้มหายดิอย่างเงี้ยเอาโอ้อุตส่าห์ใส่ส้มไปส้มหายเลย คือผมว่านะที่มันไม่ไล่ผมเนี่ยเพราะว่าผมยังไม่จบ tutorial เว้ยชัวร์เลยเนี่ยเห็นไหม tutorial ผมมันยังชี้มีลูกศรอยู่เลยเนี่ยแบบ Place the Tung in your base อะชัวร์เลยเว้ยไม่ว่าผมจะทำยังไงมันก็ไม่ไล่ผมมันต้องเสร็จ tutorial ก่อนเนี่ยชัวร์เลย นะนี่ขนาดผมหยิบหน้ามันแท้ๆเนี่ยเข้าใจแล้วเข้าใจทุกอย่างแบบแจ่มแจ้ง อืเอาตัวนี้ไปแจกให้ใครดีนะแจกให้คนนี้แล้วกันแจกให้คนอื่นบ้างเอาสวยนั่นแหละ เดี๋ยวเราจะเอาตัว Legend ไปแจก เอาไปแจกคนอื่นกัน เฮ้ยคนนี้ยังไม่มีตัว Legend เลยเอาไปเพื่อน อุ๊ยๆ อืขโมยมาให้แล้วขโมยมาให้แล้วโอ้โฮเกือบหายตะกี้3 2 1แล้วอะตะกี้อาๆอยากได้ตัวนี้เหรอ เอาไปเพื่อนนั่นแหละโอ้โฮ หล่อจริงหล่อจริงอันนี้เพื่อนๆๆเอาตัวนี้ไปด้วย อะ เอาไปเลย ไม่เอาเว้ยไอ้คนนี้ไม่เอา <chuckles> ไม่เอาอะไรทั้งนั้นอาๆให้คนนี้ก็ได้เฮ้ยคนเฮ้ย อุ๊ยบ้านคนนี้มันยังจนอยู่เลยอาๆผมว่าคนนี้อยากได้ว่ะอะ ให้เขาไปเดี๋ยวเราค่อยไปหาใหม่ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ดีกว่าบ้านเราก็แบบรวยมากแบบ <chuckles> ไอ้พวก Brainrots ยักษ์ไม่ทำอะไรผมเลยอะเพราะว่าผมไม่ขโมยตัวทุงๆ ก็ใครที่มาเล่นแบบนี้ก็อย่าไปขโมยทุงๆนะครับถ้าเกิดขโมยโดนไล่ได้นะครับโอเคไปแล้วทุกคนไว้เจอกันใหม่ครับผม